สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุลมนะคะกุมตุลแล้วก็มิถุนนะคะ ช่วงนี้ธาตุลมก็ ไม่ธรรมดาดวงในช่วงนี้นะ โอเคค่ะมาดูกันนะ ขอให้พลังงานของชาวธาตุลมนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนมกราคมนะ มกราคมค่ะ2564ขอให้พลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุน ให้พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ให้พลังงานของชาวธาตุลมค่ะ ให้พลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุน หนึ่งไม้เท้าให้พลังงานของชาวธาตุลมหนึ่งไม้เท้าค่ะ พลังงานของคุณเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะ มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการที่ตัวคุณเอง อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะแต่ถ้าเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้ามันเป็นเพียงแค่ความกระตือรือร้นเป็นเหมือนความคิดเฉยๆในเรื่องความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ มีเอาง่ายๆว่าคุณมีแรงบันดาลใจ ในการทำอะไรสักอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันขับเคลื่อนไปในทิศทางไหนก็ตามนะคะไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมัน มองได้อีกมุมหนึ่งด้วยนะว่า ขออภัยไพ่หนึ่งไม้เท้ามองได้อีกมุมหนึ่งด้วยว่า ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่โฟกัสเรื่องงานเยอะมากๆนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณตอนนี้คุณเอาไปโฟกัสตรงที่ว่ามันจะต้องสอดคล้องกับชีวิตของคุณไลฟ์สไตล์ของคุณ หรือถ้าพูดกันตรงๆคือพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่คุณเริ่มฉลาดขึ้นในความสัมพันธ์คุณเริ่มรู้ทันในทุกๆสิ่ง ในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ โอเคค่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนบ้าง หนึ่งเหรียญ Wheel of Fortune ค่ะคุณเริ่มคิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลน่ะชาวธาตุลมเนี่ยสี่เหรียญด้วยหนึ่งเหรียญนะคะ นี่ไพ่หนึ่งเหรียญ คุณเริ่มคิดอะไรที่เป็นเหตุเป็นผล กับความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาจริงๆจังๆแล้วนะคะทุกอย่างคุณมองให้มันดูเป็นภาพที่มันมีเหตุมีผลของมันในตัวไพ่ Wheel of Fortune ออกมาว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเริ่มมาเขย่าตัวคุณให้รู้แล้วว่าอะไรคือสัจธรรมของความสัมพันธ์ตรงนี้อะไรมันคือเรื่องจริงของความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วคุณก็น่าจะรักตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะสี่เหรียญสี่เหรียญเป็นไพ่ของการรักตัวเองค่ะ ยังกอดแล้วก็หลงคุณเอาง่ายว่าคุณพยายามโอบกอดในสิ่งที่มันยังหลงเหลืออยู่หรือง่ายว่าความรู้สึกที่มันเสียไปคุณไม่เอากลับคืนมาแล้วแต่ว่าคุณพยายามจะโอบกอด สิ่งที่มันยังดีที่มันยังเหลืออยู่เก็บไว้กับตัวคุณเอง ในสถานการณ์ตรงนี้นะคะแต่บางท่านบางคนนะคะขออนุญาต บางท่านบางคนชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนคุณไปเจอใครบางคนค่ะที่เจ้าอารมณ์แล้วก็เห็นแก่ตัว คนคนนี้ค่ะแต่ว่าคนคนนี้เป็นเหมือนสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวคุณเองแบบว่า มองมุมใหม่เปลี่ยนทัศนคติใหม่ๆ นะคะไม่ยอมกลับมาเศร้าแบบเดิมๆอีกแล้วเพราะเขา เหมือนเขามาเปลี่ยนโลกให้กับคุณน่ะ หรือว่าคนอยู่เดิมนี่แหละมีปัญหามีกรณีอะไรกับคุณอยู่ แล้วเขาได้แสดงความเห็นแก่ตัวหรือว่าใจร้อนหรือว่าขี้โมโหหรือว่าทำอะไรบางอย่างให้กับคุณได้รับรู้แล้วตัวคุณเองก็เลยรู้สึกว่า มันยิ่งเป็นเหตุผล support ที่ทำให้คุณ heal ตัวเองได้และกลับมารักตัวเองได้ ทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเจออะไรกันมาอีกบ้างคะ Six of Pentacles โอ้ยแต่ในขณะเดียวกันค่ะ มันเป็นภาวะที่เหมือนคุณเองก็จะมีภาวะที่ใจอ่อนแล้วก็ยังหาทิศทางของความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ Hangman เนาะ10ไม้เท้าและ6เหรียญเนี่ย คุณเจอ ความสัมพันธ์ที่เขาเหมือนกับประมาณว่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายกับคุณอะ ลักษณะของเขาคือ อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะ ถ้าเขาอยากใช้งานคุณเขาก็จะมาน่ารักกับคุณหรือต้องการเป็นที่พึ่งต้องการหาที่พึ่งก็จะมาน่ารักกับคุณนะคะแต่ส่วนใหญ่เหมือนเขาจะมีภาวะที่เอาปัญหามาแบก เอามาไว้ให้คุณช่วยแบกรับด้วยหรือเปล่าอันนี้ในกรณีบางคนบางท่านและทุกการอ่านเป็นการอ่านสลับกันได้ทั้งหมดนะคะคุณเองอาจจะทำอย่างนั้นกับเขาหรือเขาคนนั้นอาจจะทำอย่างนี้กับคุณก็ได้นะจ๊ะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวธาตุลมกุมตุลและมิถุน10เหรียญค่ะ มีใครบางคนค่ะคนเก่าหรือว่าใครที่คุณมาไปไปหายหายกันอยู่เขามาส่องชีวิตเรื่องราวของคุณหรือคุณไปส่องเรื่องราวชีวิตของเขาก็เป็นได้ นะคะ มันมีสงครามโซเชียลกันในธาตุลมบางท่านบางคนเขาเข้ามาส่องคุณเพื่อให้คุณไปส่องเขา เนาะ เหมือนเขาต้องการจะแสดงหรือสื่ออะไรบางอย่างด้วยนะคะ อีกสักใบเถอะ The Magician ที่เขาทำแบบนี้ภาวะของชาวธาตุลมอ่ะสำหรับคนที่เขาทำคนคนนี้ที่เขาทำแบบนี้ ไปไปมามา เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย มันปรากฏเป็นไพ่ The Magician คือตัวเขายังอยากมีคุณอยู่เอาไว้ในชีวิตคุณนั่นแหละ ไม่ใช่หมายถึงว่าเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนั่นแหละอยากให้คุณวนเวียนอยู่ในชีวิตเขานั่นแหละค่ะเขาเลยเหมือนกับพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่แบบว่า ดึงคุณให้อยู่วนเวียนกับเขาให้ได้ นะคะแต่การที่ทำให้ แต่ลักษณะต้องใช้คำว่าลักษณะการที่เขาทำให้คุณจะอยู่กับเขาได้เนี่ยมันอยู่ที่ดวงส่วนตัวและบุคคลนั้นๆด้วยนะบางคนแบบว่าเขาพยายามทำทุกวิถีทางแบบ hardcore เลยเพื่อให้คุณอยู่กับเขาแต่บางคนก็แบบว่าเขาทำกิริยาน่ารักกับคุณหลอกล่อคุณเพื่อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่าใช้คำว่าหลอกล่อเลยเพราะว่า มันก็จะดูร้ายแรงเกินไปเพราะอย่างที่บอกนี่มันเป็นการอ่านสลับกันได้เราจะไปพิพากษาเขาทั้งหมดเลยก็ไม่ได้ทุกคนมีเหตุผลส่วนตัวของตัวเองนะคะทีนี้มาดูกันต่อ เขาคิดยังไงกับชาวธาตุลมค่ะกุมตุลแล้วก็มิถุนจ้ะ Nine of Swords ความสัมพันธ์นี้มีรักซ้อนอยู่แล้วแหละเนาะแต่เราจะไม่ย้ำมากนะคะคำนี้รู้ๆกันอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มีกี่คนแล้วกัน อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะคะซึ่งตอนนี้เขาพยายามจะแบบ จัดการกับเรื่องส่วนตัวของตัวเองแล้วกันเนาะ ไม่ว่าจะสถานะไหนก็แล้วแต่ที่มาดูในวันนี้ คนคนนี้คิดยังไงเขากำลังจัดการกับเรื่องสถานการณ์ของชีวิตของเขาให้ได้เขาพยายามจะควบคุมมันให้ได้เพื่อให้ไม่มีผลกระทบต่ออารมณ์ของคุณ นะคะไพ่ High Priestess แล้วก็หนึ่งดาบเขาคนนี้ยังอยู่ในภาวะเดิมที่เขาคิดคือเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันรักกันชอบกันแต่ว่ายังไม่ผูกมัดเนาะไพ่หนึ่งดาบนะคะ นี่ ตอนนี้หมออาจจะตึงๆฟันนิดนึงขออภัยนะคะเพราะว่าไปเชนมาแล้วมัน นิดนึง <laughs> โอเค อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนจ้ะ10ดาบใบแรกเลยฮะ ใบที่2ค่ะโอเค The Chariot นะคะ8เหรียญ ราชินีถือดาบและ8ถ้วยใบสุดท้ายจ้ะ6ไม้เท้า ความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นี้ก็คือว่า ใครที่เหนื่อยแอบดูสิสักใบ2เหรียญโอเคพวกคุณมีภาวะที่จะมีปัญหาทะเลาะกันค่ะมีสงครามจิตวิทยาใส่กันในเรื่องของทางด้านอารมณ์ นะคะแต่มันก็จะเหนื่อยกันทั้งคู่แต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ของเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกคุณทั้งสองคนนั้น ได้กลับมาพูดคุยกันโดยอัตโนมัติเอง นะคะมันจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณทั้งสองคนจะได้กลับมาพูดคุยกันได้แบบอัตโนมัติเองนะคะแล้วไพ่ The Chariot ออกมาบอกว่าพวกคุณรู้ๆดีกันอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้ปัญหามันอยู่ที่ตรงจุดไหนแต่ทั้งคุณและเขาก็จะไม่แก้มัน จะปล่อยปัญหาเอาไว้ตรงนี้ก็ยังพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะมีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวพันแล้วทำให้พวกคุณมีเกณฑ์ที่แตกคออันนี้ในกรณีบางท่านบางคน บุคคลที่3ในที่นี้ไม่ได้หมายถึง ผู้หญิงคนใหม่ผู้ชายคนใหม่ที่จะเข้ามาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของเขาเป็นคนรอบๆข้างตัวเขาหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่เป็นได้หมดนะคะเพราะว่าอันนี้มันไม่เจาะจงว่าจะเป็นแบบคนอื่นเข้ามาเลยหรือเปล่ายังไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบเขาแอบเป็นมีคนใหม่หรือว่ามีใครหรือเปล่าไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แล้วสถานการณ์นี้เป็น8ถ้วยจะมีคนเข้ามาช่วยเคลียร์ จะมีคนเข้ามาช่วยเคลียร์ให้กับสถานการณ์ตรงนี้ นะคะกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจะมีคนเข้ามาช่วยเคลียร์ แอบดูอีกใบสิ The Star จะมีคนเข้ามาช่วยเคลียร์ค่ะ พวกคุณในบางคนบางท่านชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะมีสงครามน้ำตา เรียกว่าสงครามน้ำตาได้ไหม สงครามน้ำตาในที่นี้คืออะไรรู้ป่ะคือเป็นภาวะที่เหมือนกับประมาณว่าคุณจะมีแนวโน้มได้พูดคุยกันแล้วอาจถึงขั้นแบบ น้ำตาซึมคุยกันไปแล้วด้วยน้ำตาซึมด้วย มันมีแนวโน้มว่าทั้งคุณทั้งเขาจะบอกเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เก็บและอัดอั้นกันมานาน นะคะแล้วเป็นผลที่ทำให้พวกคุณทั้งสองคนอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะ ขอพักก่อนเงียบขอเงียบๆก่อนไปอยู่ในจุดของฉันก่อน นะคะ มีเกณฑ์พูดกันเรื่องเก่าๆเรื่องรักซ้อนซ้อนซ้อนแล้วซ้อนอีกที่ผ่านมานะคะ ถ้าในกรณีเขาเคยไปคบไปคุยอะไรกับใครแล้วทำให้เป็นเหตุที่คุณน้อยใจเรื่องนั้นจะกลับมาเราคุณทั้งสองคนจะได้กลับมาคุยมาเคลียร์กันหรือถ้ากรณีตัวคุณเองอย่างที่บอกไปกันอ่านสลับกันได้ตัวคุณเองไปคบไปมีใครอะไรใดๆแล้วเรื่องนั้นน่ะมันยังไม่ถูกเคลียร์สัปดาห์นี้จะได้ถูกเคลียร์ เป็นสงครามน้ำตา กันเกิดขึ้นนะคะเป็นแบบไหนคือแล้วแต่ดวงส่วนตัวทั่วไป นะคะถ้ามันยังไม่ มันอาจจะมีเรื่องน้อยนิดน้อยเนื้อต่ำใจกันในเรื่องของบุคคลที่3 4เข้ามาเนี่ยแหละค่ะแต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วพวกคุณจะเคลียร์กันได้แล้วจะพอใจ ยังพอใจที่จะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ต่อ ไพ่ Hierophant ยังพอใจที่จะอยู่ความสัมพันธ์นี้ต่อ นะคะ เหมือนกับประมาณว่าคุณก็จะมีเหตุผล support ของคุณในการที่คุณอยู่ต่อเขาเองก็จะมีเหตุผลของเขาในการที่จะอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันอันนี้ถามถึงเรื่องแฟนเก่านิดนึงนะถ้าใครจะถามนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับแฟนเก่าแล้วก็เขาจะส่องคุณอย่างเดียวเลย จะมาส่องมาถามไถ่กับเพื่อนถ้าคุณบอกว่าก็ไม่เห็นมานะหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกค่ะ มีการมาส่อง มาดู นะคะอาจจะมีทักด้วยในกรณีบางคนบางท่านขอดูอีกThe Tower หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าคุณเลิกกับใครไปแล้วในชาวราศี ธาตุชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน เขาจะแสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่างทางโซเชียลมีเดียหรือว่าข่าวข่าวก็แล้วกันใช้คำว่าข่าวข่าวแล้วกันเนาะ ให้คุณได้รู้ นะคะเป็นข่าวข่าว sorry เป็นข่าวข่าวอะไรบางอย่างให้คุณได้รู้นะคะแล้วคุณจะตกใจแล้วก็งงมากว่าแบบเกิดขึ้นได้ยังไงเขาแอบไปทำอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไง ประมาณนี้เลยนะคะอ่ะ โอเค โอเคจ้ะทีนี้นะคะมา ดูกันต่อที่คำแนะนำเนาะไม่สิต้องดูก่อนว่าธาตุลมค่ะชาวธาตุลมในเดือนมกราคมนี้จะมีใครเข้ามาและลักษณะคนคนนั้นเป็นคนแบบไหนกันบ้างนะคะ7ดาบไม่ควรเปิดต่อแล้วมะ ไพ่ใบนี้ค่ะใครดูคลิปบ่อยๆก็รู้ไม่ควรเปิดต่อแล้วไหม คนที่อาจจะหนีแฟนมาหาคุณน่ะให้ระวังนะคะรักซ้อนอย่างเงี้ยอ่ะ โอเคเหมือนเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น นะคะโอ้โห ไอ้ตายสิโรบิน คืออะไรรู้ไหมจะบอกว่า ไอ้คนที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนมกราคมอ่ะ แน่นอนอยู่แล้วเขาไม่ถูกต้องเขามาแบบไม่ถูกต้องอาจจะมีเจ้าของมีคนของเขาอยู่แล้วหรือยังไม่รู้แฟนเก่าหรือเหตุผลใดๆก็แล้วแต่แต่ดันเป็นคนที่คุณถูกใจเนี่ยสิ นะคะ อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะอาจจะไปเจอกันในสถานที่ที่เราทำความดีด้วยกันด้วยอ่ะ นะคะ ก็ห้ามใจตัวเองสืบประวัติให้ดีก่อน สืบประวัติให้ดีก่อนนะคะธาตุลมนะ คำแนะนำดีกว่า คือเขาปิ๊งคุณแล้วคุณก็ปิ๊งเขาด้วยให้ระวังเช็คประวัติให้ดีก่อนหรือถ้ามันแบบดวงตามดวงชะตาแล้วจริงๆมันต้องไม่พ้นกันต้องได้คุยกันก็ เซฟให้ดี มันต้องอยู่ในถูกต้องในทำนองของธรรมเนาะ นะคะเราก็ต้องดู นะเช็คก่อนนะคะเพราะว่าสุดท้ายมันก็ ผลลัพธ์มันก็อยู่บนคราบน้ำตาอยู่ดีอะนะคะความสัมพันธ์แบบนี้ ทีนี้มาดูกันต่อนะ อ่ะ คำแนะนำคนโสดดีกว่า High Priestess โอเค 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 อะไรวะหมอโอเค คุณยังมีสัญชาตญาณในการรับรู้อยู่ค่ะ ว่าใครเสือใครสิงนะคะ ไพ่บอกว่าไพ่เหมือนรู้ว่าโอเค คุณจะประคับประคองตัวเองได้ชาวธาตุลม คุณจะประคับประคองตัวเองได้ คุณจะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง คุณน่าจะแค่แบบอาจจะคุยสนุกแล้วก็ไพ่ผ่านไปนะคะ ดีแล้วค่ะ โปรเทคตัวเองเอาไว้ก่อน ไพ่แนะนำบอกว่ามัน7ถ้วย มันอาจจะเป็นแค่ตัวเลือกเข้ามาทำให้เราเข้ามาได้บริหารเสน่ห์ชั่วครั้งชั่วคราวพอแล้วนะคะ อย่าเอาใจลงไปเล่นกับมันหรืออย่าไป เอาชีวิตของตัวเองลงไปผูกพันกับเรื่องแบบนี้นะ อ่ะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ Bright future oh my god เรื่องร้ายๆจะกลายเป็นดี อย่างที่บอกค่ะ คุณ นิ่งยังไงเขาก็จะพยายามให้คุณวนเวียนอยู่ในชีวิตเขา นะคะ เป็นเด็กถือถ้วยมาเชียร์พยายามจะให้คุณวนเวียนวนเวียนอยู่ในชีวิตของเขาอะนะคะ คำแนะนำก็คือว่า ให้คุณ อย่าซีเรียสกับมันดีกว่า อย่าไปซีเรียสหรืออย่ากังวลอะไรกับมัน ทุกๆอย่างมันจะค่อยๆดำเนินการของมันไปเองนะคะ คือคุณต้องเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับเท่าๆกัน เขาให้อะไรเรามาเราก็ให้เขากลับแบบเนี้ย มันเป็นการได้ทดสอบด้วยนะ แบบว่าว่าเขาโอเคกับเราแค่ไหนเขาแล้วเราก็โอเคกับเขาแค่ไหน เราสองคนพอจะไปกันได้สักเท่าไหร่นะคะ อ่ะทีนี้มาดูคนมีคู่ชาวธาตุลมค่ะกุมตุลแล้วก็มิถุนนะคะ Magician Woman แล้วก็ Knight of Wands Judgment คู่ของคุณยังไม่เลิกกันง่ายๆหรอกนะ ให้แนะนำเรื่องการให้ทำหาอะไรทำร่วมกัน ธุรกิจ งาน กิจกรรม พยายามหากิจกรรมหรืออะไรทำร่วมกันนะคะ ได้เดินทางไปท่องเที่ยวกันบ้างก็ดี หรือไม่ต้องไปท่องเที่ยวหรอกตรงนี้โควิดน่ากลัวมาก หากิจกรรมทำอะไรที่สามารถทำร่วมกันได้ นะคะ ประมาณนี้เลย อ่าฮะ หรือ จริงๆ พวกคุณจะต้องมีการเติมความหวานให้กันด้วยนะคะ แล้วก็มีการแบบว่าจะต้อง อย่าพูดเรื่องอะไรเก่าๆ ช่วงนี้พักเอาไว้ก่อนนะคะ เกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย The Tower มีเกณฑ์ที่จะแบบทะเลาะกันแบบกระทันหันด้วยนะคะ แบบที่แบบไม่ได้ตั้งใจจะทะเลาะกัน แต่มันแป๊บเดียว เดี๋ยวก็หายไป นะคะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ ชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่าง นะคะ ถ้าแอดไลน์มาไม่เจอก็มีลิงก์ให้กดข้างล่างนะคะ ที่ description box นะ เป็นลิงก์ LINE แอดเลยกดได้เลยนะจ๊ะ โอเคทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ